สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบพรรษา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขออีกทีนึงขออีกทีนึงเฮดังๆเลยครับ
นายกมานายกมา
สุดยอด
จ้าจ้าอันนี้ถ่ายเล่นกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างเรารอเรารอรถรถรถล้อยางที่ประหลัดบอกนะเดี๋ยวค่อยพวกเราก็ถ่ายรูปไปนะครับเพราะว่าประหลัดนัดรถเขาแปดโมงครึ่งตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเรามาถึงก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็เดินถ่ายรูปอยู่นะถ้า ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดไร่ก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ
ถ่ายยาว อย่าไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวรถมา แค่นี้ เอายื่นหน้าเข้าไป
แล้วจะจะไปไหนกันครับ
เออเขาพาไปไหนก็ไป
ก็ไม่พาไปไหนก็ไม่ไป
เขาพาไปไหนก็ไป สวัสดีครับ ใคร
อยู่ตั้งใกล้เลยอ่ะ ไม่ถ่ายไม่ถ่ายสักที ตอนเราผ่านก็ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยวรถมารับแล้วก็วนหกอำเภอ
ก็เขาไปตรงนู้นแล้วไง
ถ่ายอะไรคะเนี่ย อ๋อ มีปลากัดกันนั่น
เขาจะไปรถนะ
ผู้ช่วยถ่ายรูปเขา ผู้ช่วยถ่ายรูป
เราไปมาแล้ว
ผู้ช่วยถ่ายให้ติดนะถ่ายไม่ติดโดน
เขินเดินกลับ เดินกลับแล้วเขินเลยเนี่ย จะไปอีกรอบนึงเรากลัวจะเอาเปรียบคนอื่นเนาะ
เดินเหมือนนั่งเสาไทยเลย
จะไป
เนี่ยเดินมาถึงแล้วเนี่ยประมาณ โอเคครับเชิญทุกท่านด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเเราจะให้รถรางพาท่านนั้นไปชมตามจุดต่างๆที่ผมอำเภอ นะครับ
ไปนั่งล้มๆนู่นดิ นู่นนู่นนู่น
ทำไมทำไมวันจันทร์จึงมา วิชาร้อนนะครับก็เดินทางไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองเมืองหนึ่งสาวัตถีเขากำลังโรคหาระบาดเมืองเลยพระองค์ก็เสด็จไปนะครับเจ้าเมืองเอ่อไปแล้วก็ไปยกมือ ครับน้ำโลกน้ำไปนะ
ไม่งงไม่งงได้เลยได้เลย
บินล่อน บินล่อนลงมาเลย
อ่า
ยังไม่อธิบายตรงนี้ นะครับ เพราะเดี๋ยวบ่ายท่านจะเจอกับผมที่ทุ่งมะขามยองต่อนะครับตอนนี้ให้รู้ว่า เราสร้างมาเพื่อถวายในหลวงแปดสิบพรรษานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตามอำเภอ ใคร เดี๋ยวผมนั่งรถรางไป นะครับนั่งรถรางไปด้วยแล้วจะนำขบวนไป
หน้ากล้องตลอด คนสวยก็อย่างนี้แหละ เรียกได้นะเนี่ย
รถรางไปขึ้นรถรางนะครับ ได้ใครที่ขึ้นรถรางไปแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้มีที่ถ่ายรูปเยอะนะครับเดี๋ยวท่านวิทยากรจะไปบรรยายที่รถนะครับ
ไปเราไปขึ้นรถรางกันเรายังไม่ได้ขึ้นหมดไหม น่าจะหมดอยู่นะพรีเซนเตอร์รุ่นดีสาวอะไรนะสี่สาว สี่สาวซอยมนทา
ตอนนี้เราก็ได้ รถพากล้องถ่ายนะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากรปภนะครับ พาท่านถ่าย ไปรอบๆ อ๋อมีพระนอนข้างหลังด้วยนี่ครับ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้เดินเดินมาถึงนี่เลยเดินแต่พระยืน พระนอน โอ้คนงานก็เยอะนี่นะ
ประมาณนี้ยี่สิบเก้าคน
อ๋อเห็นรถตรงนี้ก็เยอะเห็นรถตรงตรงนู้นก็เยอะ แซงเข้าไปก่อน นี่เราก็ตามขบวนนะครับว่าเขาจะพาไปอ้าวเจอรถน้ำ
ครับอันนี้คือ นะครับเราถึงแล้วนะครับนี่คืออำเภอเสนา นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับครบเก้าปีนะครับที่อาจารย์ที่ดังที่สุด อ่าอันนี้คือวัดพระศรีสันเพชรวัดพระศรีสันเพชรเราก็จะเข้าไปที่เจ้าคอ เนี่ยนะครับวัดพระศรีสันเพชรเจดีย์สามองค์นะครับบรรจุอัฐิของนะครับพระบรมไตรโลกนาถพระบรมราชาธิราชที่สามและพระรามาธิบดีที่สองทั้งสามองค์
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ แดงเดี๋ยวไม่ได้ลูกมันโดน โดนโดนอะไร ไม่ได้ลูกโดน โดนอะไร
นะครับ ด้านหน้าท่านนั้นคืออำเภอบางไทร
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
นะครับนี่คืออำเภอบางไทรศูนย์ศิลปชีพ ด้านหน้าบางไทรนะครับด้านหลังควาย อันนี้คืออำเภอนครหลวงนะครับจะเป็นปราสาทนครหลวงซึ่งเป็นปราสาทของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อำเภอนครหลวง
เราใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็ได้ชมอำเภอครบ ครับแต่ถ้าเกิดเราไปจริงๆนะ วันละสองวันสามวัน
อันนี้อำเภอบางบาน
อำเภอบางบาน
อ๋อ
ที่ของที่ใหญ่ที่สุด
อำเภอลาดบัวหลวง ต่อไปก็จะเป็นอำเภอบางปะหัน
อำเภอบางปะหันนะครับจะเป็นแหล่งสารนอกนะครับ แหล่งสารต่างๆ นะครับด้านหน้าเรานี่คือพระราชวังบางปะอิน นะครับเราจำลองพระราชวังบางปะอินที่เป็นที่คำสั่งของผู้สร้างเองแม่ตัวเองก็คือนางอินนั่นเองนะครับภรรยาของบางปะอินนะครับ เอ่อเดี๋ยวประวัติของบางปะอินนะครับ
บางปะอิน พระที่นั่ง ไอสวรรค์
อำเภอผักไห่นะครับ
ไร่นาสวนผสมรักในหลวง ตลาด ลาด ชะโด มหาราช แขวงนครใหญ่ อำเภอมหาราช
มาที่สามหย่อมภาพของภาพนี้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะไปดูห้อง
อำเภออุทัย
นะครับภาพเอาไว้ส่วนหนึ่งตอนที่พระองค์เสด็จนะครับแล้วก็ เราจะ เห็นพระองค์นั้น คนคนเมืองเจ้า คนสองคนจะทหารของที่ในหลวงไม่ค่อยสวมนะครับก็จะใช้เสื้อยืดแขนยาวนะครับก็มีกล้องถ่าย วัด นี่วัดสตือ
อำเภอท่าเรือ
ท่าเรือนะครับอำเภอท่าเรือเป็นแหล่งกำเนิดสมเด็จโตสมเด็จพุทธาโตพรหมรังสีนะครับนี่คือพระพุทธไสยญาตินะครับบางคนที่บอกว่า พระนอนพระนอนนะครับที่บอกเมื่อกี้นี่นะครับว่า
เข้าเข้าไปครับ
ลูกหาแม่ว่าพระนอนนะ
แต่แป๊บนึงก็ได้ไป วัดพระนอนนะครับอยู่ที่จริงๆอยู่ที่ต้นวัดสตือใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าอันนี้คือมาจำลองไว้ที่นี่นะครับ พุทธไสยญาติวัดสตือ อ่าโอเคชุมทางบ้านภาชีนี่ก็คือเป็นสถานีรถไฟบ้านภาชีนะครับ
ครับผม
อ๋อหนึ่งจังหวัดเรามารวมอยู่นี่หมดเลย
ครับ
อ๋อขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็คือจำลองสถานีรถไฟนะครับ นี่รถไฟนะครับบ้านภาชี บ้านอ่าใช่แต่ตัวหนังสือมันหล่น โอเคขอบคุณมากเลยโอ้โห
สีน้ำมัน
เขาได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับ
เอารถไปเลยเหรอ
ครับผม
โอเค นี่แล้วก็จะมาชม รูป ไม่ใช่รูปเลย อาคารแปดสิบพรรษามหาราชินีแล้วอันไหนเป็นรูปปั้นนะครับ
ก็ไม่ไม่มีรูปว่า
อ๋อมีแต่ประชาลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหม
รูปเป็นสีน้ำมัน
หืม อ๋อเห็นอยู่แต่ไม่ค่อย ครับวันนี้เราอยู่ด้านนอกของอาคารนะครับเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตที่จะเข้าไปดู ข้างในเลยไม่มีกุญแจนะครับอันนี้คืออาคารเฉลิมพระเกียรติ สิบสองพรรษามหาราชินีอะไรอันแรกนะครับ แล้วก็จะ หารูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีรูป ดินน้ำมันนะครับที่รปภเขาบอกนะครับ แต่ก็ มันจะทะลุกระจกลำบากนิดนึงนะครับ ก็เป็นพระฉายาลักษณ์ต่างๆก็จะ ชมในกระจกนี้นะครับ อันนี้คือวัดชัยพัฒนารามอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็อุ๊ย เอาถ้าไหนแดดไม่จ้าอย่างเงี้ยชัดเลย ก็ขอขอบคุณรปภนะที่มาพามาเยี่ยมชม คนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่เรา มาตรงนี้นะครับก็นั่งรถรางหายกันไปหมดแล้ว โอเค นับหนึ่ง สองสาม
เห็นลิ้นไก่เลยอ่ะ